สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้อย่างที่บอกไปจากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำ เอ่อ ไล่สีแล้วก็เล็บลายเปลือกหอยแบบนี้นะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อ ดีไซน์นี้เนาะ เป็นเรื่องของการติดอะไหล่นะคะ ก็คือไปติดอะไหล่แบบนูนขึ้นมานะคะ อะไหล่ที่จะติดก็คือจะเป็นพวก มุกนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเลือกอะไหล่เนาะ อะไหล่ที่เราจะเลือกนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น อะไรดี เป็นเปลือกหอยหรือปลาดาวนะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะ แล้วก็ เลือกเป็นมุกเม็ดเม็ดนะคะ มุกเม็ดเม็ดเนาะ ก็จะเป็นมุกเม็ดแบบนี้ นะคะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนดีไซน์เป็นมุกแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่เราจะเลือกเป็นแบบ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ขอเป็นมุกเม็ดเม็ดดีกว่าไหม ขอเป็นมุกเม็ดเม็ดแล้วกันเนาะ ก็คือเป็นมุกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอ่ออาจจะแบบ เอาเพชรวิ้งวิ้งสักหนึ่งเม็ดเนาะ นี่นะคะ อาจจะเป็นเพชรวิ้งวิ้งแบบนี้ หรือ หรือยังไงดี เอาเป็นเม็ดเม็ดแหละเนาะ เพราะจริงๆการการตกแต่งการเลือกประเภทของอะไหล่ให้มันแมทช์กันอ่ะ มันก็ มันก็สำคัญนะคะ มันก็ทำให้งานอ่ะ มันดูแบบเออทิศทางเดียวกัน มันดูสวยอ่ะ เลือกเป็น อ่า ปลาดาวเนาะ ทีนี้เราก็จะมาติดกาวนะคะ เราจะใช้ ตัวนี้นะ ยู วี Gel นะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นได้ทั้งกาวแล้วก็ ทั้งต่อ อุ้ย ทั้งต่อเล็บนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เนาะ หรือใครมีกาวที่ติดก็ใช้กาวก็ได้นะคะ จะใช้กาวที่มันเป็นแบบกาวต่อเล็บอะทุกคน กาวแบบ อบอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ ดูให้ดูการใช้ ยู วี Gel แทนเนาะ เราก็จะมา แต้มกาวลงไปนะคะ ตรงจุดที่เราจะติด วันนี้เราเลือกใช้พู่กันแบบ แบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เรามีเหตุผล เดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะ เราก็ ทากาวลงไปเนาะ เราจะติดอะไรบนนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ไม่ได้เรียกกาว ยู วี เจล แล้วก็ติดติดตัวเนี้ยลงไป เราขอเรียกกาวแล้วกันเนาะ เพราะวันนี้เขาทำหน้าที่เป็นกาวใช่ไหมคะ แล้วก็ทาเขาติดลงไป เสร็จแล้วเราก็มาติดอะไหล่กัน เลือกตำแหน่ง ที่จะติดให้สวยงามตามใจชอบ มุกเล็กมุกใหญ่ เราคิดว่าเม็ดนี้น่าจะโอเค เล็กไป เล็กใหญ่แล้วแต่ตามใจชอบเนอะ อย่างที่บอกไปเสมอๆว่า งาน พวกนี้มันเป็นศิลปะนะทุกคน เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ ไปทำตามที่ใครเขาบอกว่า เฮ้ย มันต้องเม็ดนี้ มันต้องเม็ดนั้น เอาที่ตัวเองชอบอะค่ะ เนาะ เพราะว่ามันก็จะเป็นดีไซน์ใครดีไซน์มัน สไตล์ใครสไตล์มันถูกไหม นี่นะคะ แล้วเราก็ติดน้องปลาดาวลงไปอย่างนี้ นี่ หรือถ้าใครบอกมุกใหญ่ไป เปลี่ยนเป็นเบอร์เล็กก็ได้นะคะ ก็ ก็เปลี่ยนตาม ตามแต่ใจชอบเนาะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอเติมกาวตรงนี้นิดนึง เราก็จะลงวิ้งวิ้งไปหนึ่งเมตร ตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นเพชรวิ้งวิ้งเนาะ เพชรวิ้งวิ้งแล้วก็มาเลือก มาเลือก ไม่ใช่มาเลือก นี่ เป็นสีขาวนะคะ เลือกสีตามสไตล์อีกเช่นกัน ชอบขาวใช้ขาว ชอบสีจัดๆใช้สีจัดๆเลือกเอาเลยนะคะ ตามที่ใจชอบเนาะ อย่างเราอ่ะโอเค อันเนี้ยเราคิดว่ามันโอเคสำหรับเราแล้ว ดูมุมนะคะ การติดอะไหล่ที่มันเป็นนูนๆแบบนี้ ดูมุมให้ดีว่าให้เขา ให้เขาแบบ เหมือนไม่ให้มันกระดกอะมากเกินไปเนาะ นี่ดู เรียบร้อย เรียบเนียนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปอบ แป๊บหนึ่ง แต่ว่าการใช้ตัวเนี้ย อ่า ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นอะไหล่ชิ้นใหญ่และทึบ อาจจะต้องแบบใช้วิธีการตะแคงอบข้างๆด้วยนะ เพราะว่า เจลพวกนี้มันอบแห้งด้วยแสงถูกไหมคะ ถ้าอะไหล่ชิ้นใหญ่และทึบ แสงมันอาจจะแบบ เนี่ยค่ะ อย่างสมมติเป็นดอกไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย อาจจะไม่แนะนำให้ใช้ ตัวนี้ อาจจะแนะนำให้ใช้กาว กาวติดอะไหล่ที่แบบไม่ต้องอบอะ ดีกว่า เสร็จแล้วค่อยเอากาวพวกนี้ค่ะมา มาเสริมความแข็งแรงด้านข้างอันเนี้ย จะแนะนำแบบนี้มากกว่า แต่ถ้า เป็นแบบดีไซน์แบบนี้มันใสๆถูกไหมคะ อย่างอันเนี้ยดีไซน์เนี้ยข้างบน ตรงที่เราติดเนี่ย มุกเขาทึบจริง แต่ว่า ดีไซน์เขาใสๆอะ แสงมันก็สามารถเข้าถึงได้ เราสามารถกระดกท่านี้ได้เนาะ คือแสงมันเข้าถึงได้นะคะ เพราะฉะนั้นการติดอะไหล่ก็อาจจะต้องดู ดูประเภทของอะไหล่นิดนึง อย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้ามันแบบเป็นสีทึบๆอ่ะ ก็ไม่ไม่แนะนำให้ใช้ไอตัวตัว ยู วี เจลตัวนี้ที่ต้องอบเนาะ เพราะมันแห้งด้วยแสงถูกไหมคะ ให้ใช้กาว จะเป็นกาวติดอะไหล่หรือว่าจะเป็นกาวต่อเล็บก็ได้นะคะ เป็นพวกเนี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ กาวที่ทาแล้วแห้งโดยที่ไม่ต้องอบอะค่ะ เพราะว่า ขอย้ำอย่างที่บอกคือถ้า กาวหรือเจลที่มันต้องอบด้วยแสงอะนั่นหมายความว่า มันจะต้อง ให้แสงผ่านเข้าไปโดนตรงตัวน้ำยามันถึงจะแห้งถูกไหมคะ ถ้าแสงไม่ผ่านนั่นแสดงว่า น้ำยามันก็จะไม่แห้งนะคะ เป็นเหตุผลว่าทำไมใช้กาวตัวนี้แล้วอบไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นกาวที่ต้องอบนะ เพราะฉะนั้นสรุปคือถ้าเป็นอะไหล่ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ เป็นสีทึบๆอะไรเงี้ย แนะนำให้ใช้กาวแบบที่ไม่ต้องอบนะคะ ติดลงไปก่อน ให้เขาอยู่ตัวก่อนเสร็จแล้ว เราค่อยใช้พวก เอ่อกาว ที่มันต้องอบหรือ ยู วี เจลแบบเนี้ยมา เสริมด้านข้างใส่ช่วงด้านข้างช่วงรอยต่อของอะไหล่พวกเนี้ย ให้ให้มันแน่นหนาขึ้นแล้วก็ไปอบนะคะ น้องเขาก็จะแบบแน่นหนาขึ้นไม่หลุดนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็เอาไปอบนะคะ โอเค อันนี้อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ น้องเขาก็ติดดีเรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความแข็งแรงให้น้องเขากันนะคะ โดยใช้พู่กันนี่ที่เราบอกเมื่อกี้ว่าทำไมเราถึงเลือกเป็นพู่กันอันนี้นะคะ มันจะได้เลอะตัวเดียวเนาะ เราก็จะป้าย พวก ยู วี เจลหรือกาว ก็จะมาทารอบๆตรงนี้ รอบๆช่วงตัว ช่วงรอยต่อไม่ใช่ช่วงตัวเนี่ยค่ะ เราก็จะมาทา รอบๆตรงนี้นะคะ เพื่อเสริมความแข็งแรงให้เขานะ เขาจะได้ไม่หลุดล่อนนะคะ เราจะไม่ได้ทาถมเขานะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ทำอินเลย์ใช่ไหมคะ เราฝังแบบ เป็นแบบ สาม ดี เนาะ เราก็จะทาช่วงรอยต่อของเขา แล้วเดี๋ยวเราเอาไปอบนะคะ เพื่อให้เขาแข็งแรงเนาะ มันจะมีช่องว่างเห็นไหมคะ เราก็ เติมลงไปเลย เขาจะได้แบบแข็งแรงนะคะ ไปให้ทั่ว ช่วงรอยต่อเนาะ คราบเจลอาจเลอะที่มุกบ้างไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเช็ดออกได้เนาะ แต่ทางที่ดีก็ อย่า อย่าทาให้มันเปิดนะคะ มันจะง่ายกว่างานมันจะได้ไม่ยากเนาะ ค่อยๆทาช่วงรอยต่อ อย่างน้องปลาดาวก็ทาช่วงแฉกๆรอยต่อเขานะคะ เพราะว่า ถ้าเขาไม่แข็งแรงอ่ะเขาก็จะหลุดง่ายมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง ถ้าเราทำบนเล็บจริงอ่ะเราก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติใช่ไหมโอกาสที่เขาจะหลุดร่อนง่ายอ่ะมันสูงเนาะถ้าเราใช้กาวอย่างเดียวนะคะ นี่เราก็จะทาอย่างนี้เพื่อความแข็งแกร่งของเขา เสร็จแล้วพอทาทั่วแล้วใช่ไหมคะช่วงรอยต่อเราก็เอาไปอบ หกสิบวิเลยนะ โอเค อันนี้อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้เช็ดเอาคราบ เอ่อเหนียวเหนียวตรงขอบตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ ยู วี เจลถูกไหม เขาก็จะมีความเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะลง top coat เนาะ ก็เช็ดทำความสะอาดเขานิดนึงนะคะ ช่วงรอยต่อเมื่อกี้เนาะ เพราะว่าถ้าเขามีความเหนียวแล้วเราอบลงไปอะค่ะ ลงไปแล้วอะ ข้างในมันยังมีความชื้นใช่ไหมคะ พอเราลง top coat ไปปุ๊บ ถ้าเราไม่เช็ดใช่ไหมเราลง top coat ไปปุ๊บ เอาไปอบ เราเห็นเราสัมผัสข้างนอก top coat แห้งจริง แต่ว่า อย่าลืมว่าข้างในมันไม่แห้งไงคะ มันยังมีความแบบ เปียกอยู่ข้างในอะโอกาสที่ top coat มันจะร่อนง่ายอะมันจะร่อนได้อะมันก็มีเนาะ เพราะฉะนั้นก็เช็ด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลง top coat กันก็เป็นอันจบงานนะคะ โอเค แล้วก็มาลง top coat กันเนาะ ก็ลงให้ทั่วเลยนะคะ ช่วงรอนช่วงร่องอะไรเงี้ยก็ค่อยๆลงนะคะ ไม่ต้องลงให้มันหนามากนะทุกคนต้องการให้เขาเป็นรอนเปลือกหอยใช่ไหม ถ้าเราทา top coat หนาเกินไปอะรอนเปลือกหอยมันก็ จะไม่เป็นรอนนูนขึ้นมาใช่ไหมคะ อย่าลืมปิดปลายเล็บทุกครั้งนะคะ โอเค พอลงเรียบร้อยแล้วก็เอาไปอบเนาะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการ ติดอะไหล่แบบนูนนะคะ ให้เขาแข็งแรงแล้วก็ติดทนนานไม่หลุด ไม่หลุดง่ายนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมนะเรื่องของการเลือกกาวหรือว่าเลือก ตัวเจลที่จะมาทำหน้าที่เป็นกาวนะคะ ก็ถ้าจะใช้ กาวตัวที่ต้องเป็นการอบแห้งด้วยแสงอ่ะ อาจจะต้องดูดีไซน์งานของเราว่าตัวอะไหล่ที่เราจะใช้อ่ะมันเป็นอะไหล่แบบไหน ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แค่ไหนเนาะถ้าเป็นชิ้นใหญ่พวกโบ โบแบบที่เขาตกแต่งหรือเป็นตุ๊กตาที่เป็นตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่า เออให้ใช้กาวแบบที่กาวติดอะไหล่หรือกาวติดเล็บปลอมก็ได้ค่ะ เอ็ม เอ็กซ์ Bond อะไรเงี้ยได้หมดที่ไม่ต้องอบนะคะ หมายความว่าพอเราทาแล้วติดไปปุ๊บเขาจะแห้งเอง นะคะ ให้แนะนำใช้ตัวนั้น แต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆอะไหล่แบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอย่างเงี้ย ใช้กาวที่ต้องอบหรือใช้ตัว ยู วี เจล หรือ gel builder ช่วยได้นะคะ เสร็จแล้วก็พอลงเสร็จ เออไม่ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็พอติด อะไหล่เสร็จ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรา ถ้าในกรณีที่เราใช้กาวแบบที่ แห้งเองไม่ต้องอบ พอเราติดเสร็จแล้วพอเขาแห้งแล้วนะคะ เราค่อยใช้พวก เอ่อ ยู วี เจล หรือ gel builder หรือกาวที่มันต้องอบที่มันมีความแข็งแรงสูงๆอะมาเคลือบ มามาทาไม่ใช่มาเคลือบมาทาช่วงรอยต่อ ของอะไหล่กับตัวตัวตัวเล็บอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วค่อยเอาไปอบเนาะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับ ให้กับตัวอะไหล่ที่เราติดนะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ สั้นๆนะคะ แต่เราหวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์ ให้กับคนที่อยากจะลองติดอะไหล่หรือคนที่มีปัญหาว่า เคยใช้กาวติดอะไหล่ที่เป็น สามดี แบบนี้เป็นอะไหล่นูนอะ พอใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งแล้ว อะไหล่มันก็หลุดในระหว่างการใช้งานอะไรเงี้ยมันไม่ติดทนนานอะไรเงี้ยก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงนะคะ เราฝากทุกๆคนด้วยนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ